การคำนวณของ sheet1 นะครับ ข้อ สอง บอกว่าแก้ไขค่าเซลล์ บี เก้า ค่าเซลล์ บี เก้า ก็คือค่าเซลล์นี้เคลื่อน Active Cell มาที่เซลล์ที่ต้องการทำงานด้วยนะครับ โจทย์บอกว่าต้องการแก้จาก หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เป็น สองหมื่นห้าพัน นะครับ วิธีแก้วิธีแรกก็คือพิมพ์ค่าใหม่เข้าไป ค่าใหม่เป็น สองหมื่นห้าพัน ก็จิ้ม สองหมื่นห้าพัน เข้าไปแทนที่เลย เสร็จแล้วกดแป้น Enter นะครับ ข้อ สาม แก้ไขเซลล์ บี สิบ นะครับ จาก สองสองหนึ่งศูนย์ศูนย์ เป็น สองสองแปดศูนย์ศูนย์ จะเห็นว่าต้องการแก้จากเลข หนึ่ง เป็นเลข แปด นะครับ วิธีนี้เราจะใช้แป้นฟังก์ชันคีย์หมายเลข สอง นะครับ ที่แป้นพิมพ์ท่านกด เอฟ สอง ซะ จะเห็นว่ามีเคอร์เซอร์กระพริบอยู่ในเซลล์แล้ว เคลื่อนเคอร์เซอร์ไปข้างหลังเลข หนึ่ง ทำการลบโดยการกดแป้น backspace นะครับ เหมือนกับที่เราเคยทำใน Word ค่า หนึ่ง หายไปแล้ว จิ้มเลข แปด ลงไปแทนที่กดแป้น Enter นะครับ ต่อไปแก้ไขค่าเซลล์ D dog แปด D dog แปด เมษายนนะครับ สะกดผิด ต้องการเพิ่มสระอาเข้าไป เพราะฉะนั้นใช้ฟังก์ชันคีย์หมายเลข สอง นะครับ กด เอฟ สอง แก้ไขค่าบางค่า ใส่เมษายน คำว่ารวมสะกดผิดนะครับ ก็ฟังก์ชันคีย์หมายเลข สอง นะครับ ใส่รวม เสร็จแล้วโจทย์ต้องการเพิ่มเดือนเข้าไป หนึ่ง เดือน เป็นเดือนมีนาคม ซึ่งมีนาคมจะต้องอยู่แทรกระหว่างกุมภากับมีนานะครับ เอาเมาส์ขึ้นมาทำการป้ายสีเซลล์ที่ต้องการแทรกนะครับ ชี้กดลากปล่อย จากนั้นคลิกขวาขอเมนูลัดเลือกคำสั่ง insert insert แปลว่าแทรกนะครับ ผลจากการแทรกต้องการทำอะไรมีทางให้เลือกอยู่ สี่ ทาง shift cell right ก็คือเลื่อนเซลล์ที่ป้ายสีเหล่านี้ไปทางด้านขวา shift cell down เลื่อนเซลล์พวกนี้ลงไปด้านล่างนะครับ ตอนนี้เราจะผลักเขาออกมาด้านขวาก็ให้เลือก shift cell right คลิกโอเค จากนั้นก็เริ่มพิมพ์สิ่งที่ต้องการเลยก็คือมีนาคมครับ แล้วก็ค่าต่างๆ สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น